ได้มีรายงานบางหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ใครที่มียูนุบ แล้วเขาก็กิน หรือดื่มในสภาพที่มียูนุบนะ นั่นส่วนหนึ่งเป็นเครื่องหมายของอะลามัตปาปอหรือเครื่องหมายของความยากจน และที่มาของคำว่ายูนุบ มาจากคำว่า อิจตินาบแปลว่าห่างไกลที่เรียกว่ายูนุบคนที่มีฮะดัส มีน้ำอสุจิขึ้นออกมาหรือมีเฮดมีฟัดเนี่ย ยูนุบเนี่ยคำว่ายูนุบเนี่ย หมายถึง มาลาอิกะห์นั้น จะไม่เข้าใกล้คนที่มียูนุบ แปลว่าห่างไกล มาลาอิกะห์จะไม่เข้าใกล้ แปลว่าไงก็รอมัดไม่ลง นะ เมื่อคนหนึ่งมีฮะดัส เมื่อเขาร่วมหลับนอนกับภรรยา ให้เขาได้รีบเร่งในการอาบน้ำยกฮะดัสในขณะนั้นเลย เวลายัมกุสยุนุบัน ไม่ใช่เดินเอระเหยลอยชายมียูนุบเดินไปหนุนเดินมานี่ ไม่สมควรทำได้ไม่ได้แต่ไม่สมควรไม่ได้บาปอะไร แต่เขาอยู่ในสภาพที่มักกะโรห์ไม่สมควรทำขนาดนั้นถ้ามียูนุบสุนัตให้อาบน้ำยกฮะดัสเลย